เป็นการแนะนำอยากให้เจ้าผู้รักษาอยู่นี่ให้รู้จักเอาจั่งซี้แหมลูก
ครับ
จะรู้ไหมเนาะ
ในพระคุณ
โอ้
<chuckles>
คือเพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดก็เฮ็ดโลดบ่เพิ่นบ่อยากให้เอาเพิ่นมาเกี่ยวข้องนำ
อั่น บ่แม่นจั่งซั้น
โอ้
คือเพิ่นสิบ่อยากให้ตัวแม่นี่เป็นผู้เว้าออก
โอ้ครับผม
โหสีเด้อปู่เอ๊ย
สาธุอนุญาตบาดคำเด้อปู่
บ่มุ่นเพิ่นมาบอกแม่แม่ <laughs> สิได้ฮู้บ่ได้
บ่ได้ลูก อือ
ค่ะภูมิเพิ่นอยากบวงสรวงเด้อค่ะ พี่น้อง
จ้ะ
อืม
เพิ่นอยากบวงอยู่
ให้คิดเอาเด้อ ให้คิดเอาว่า
เออ
มันบ่มีงบเลยล่ะปู่เอ้ยโปรดภัยเนาะ
คือ ถ้า เพิ่นเฮ็ดบ่ได้
เออ
เราก็ต้องเป็นผู้เฮ็ดแทนเพิ่น
ครับ
การบวงสรวงนี่เราก็เป็น
เฮ็ดจั่งใดน้อทีนี้
ต้องให้โชคแบบ
เออ
มีโชคก้อนใหญ่พุ่นแล้วปู่เอ้ย
นั่นล่ะ อืม นั่นล่ะ ให้พากันขอเอาให้ได้
โอ้ก็ขอรหัสจากปู่ไปแล้วบาดนี้
ผู้ใด สิได้ก็ ให้ได้ทุกคนเด้อ แล้วก็พากันคิดเอา
สาธุสา สาธุ
โอ้ โธ่ๆๆๆๆอีปู่มันลอยหยุดไว้
มาหยุดไว้
ครับ
ให้คิดเอา
อืม
บ่แม่นเพิ่นสิให้ผู้มีโชคมีลาภมาเฮ็ดบ่น้อเนาะ
อืมจังว่าผู้เพิ่นเมื่อบุญมีบุญบารมีผู้เพิ่นมีบุญสูงกว่าให้มาเฮ็ดบ่
ให้ แม
เนาะ
่
อืม
น สิเป็นไปจั่งซั้นล่ะ
เอาคัน ผู้ใดได้คันผู้มีโชคใหญ่ก็ให้มาเด้อครับเด้อ
ผู้มีโชคใหญ่ก็ให้เข้ามาเฮ็ดบุญ
ให้มาเป็น มาเฮ็ดบุญนำกัน
เป็นเจ้าภาพ
ครับเป็นเจ้าภาพเนาะครับเนาะ
ลูกหลานอยู่นี่ ไม้น้อยท่อนปลาย
อืม
สิไปคิดต่ออิหยังนำหลานน้อยอยู่นี่
ครับ
ก็เพียงแต่พึ่งพาอาศัยบารมี
เออครับ
ผู้ที่เพิ่นสูงกว่า ผู้สูงกว่าก็พากันคิดเอาเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุ
พากันคิดเอา
ขอโชคแม่ปู่เอ้ยเน้นหนักมาจากโตแน่
เออขอโชคลาภบังเกิดเด้ อ
พ่อได้เฮ็ดแม่ปู่
อืม
ปาโธ่ ปู่คือหยุดแรงคักแท้
เออ
เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
เออ
คุณยายมักเลขตัวใดล่ะค่ะบัดนี้
อืม
ในงวดนี้ เห็นโซเลเรื่องเลขกันมานำทางอยู่เด้
อืมจังว่านั่นน่ะ
คุณยายมักตัวใดค่ะ สำหรับแนวทางเพื่อมีผู้มีโชคมีหมานสิได้จัดบวงสรวงเนาะ
อืม เออแม่นครับแม่น
ผู้มีทรัพย์หลายก็
อืม
เป็นแนวทางหาเพิ่นถือกหลาย
ครับ
หาเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพบวงสรวง คุณยายมักตัวใด
โอ๊ยยายก็จักสิมักตัวใดเนาะลูก <chuckles> <chuckles> แต่แม่แมวเพิ่นเว้าเรื่องว่าเพิ่นฝันมานำทางแม่ก็เลยว่า
อืม โอ้
มีตัวใดแหน่ล่ะลูก เพิ่นก็บ่ทันเผยวาจาดอก
ครับ
ค่ะ
แม่ยายก็เลยว่า มี5กับ8บ่ก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยหัว
อืม
5กับ8
อืม
แต่ว่าเลขตัวเก่ามันสิมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่งวดนี้จักสิอยู่บนอยู่ล่างลูก
อืม ครับ
สิ เลขสิออกตัวเก่าอยู่
โอ้ครับ
ตัวเก้า 36หรือ68คุณแม่
อันนี้แม่ก็ให้ลูกพิจารณาเอาให้จับใส่กันเอา
อืมครับ
แต่ว่าแม่ก็ คือหนักอยู่กับ8อยู่
โอ้ครับผมอืม
แต่ว่าคิดว่าสิมี8อยู่ดอก
โอ้ครับ
จักสิเอาตัวใดใส่
อืม
แต่ว่าแม่ก็บ่เคยเป็นจั่งซี้เดะล่ะ
อืม
พอดีแยกไปเว้ากับพระอาจารย์ว่า คือ ปู่ย่านี่ก็เพิ่นก็อยากให้
อืม
ก็บ่อยากเว้าเว้าบ่ได้
โอ้เพิ่นบ่ให้เว้าบ่แม่
จ้า
อืมครับ
คือให้พิจารณาเอาลูกหลานผู้ประคับประคองอยู่นี่เขาก็ไม้อ่อนท่อนปลายเนาะลูกก็ได้หลานก็ได้
เออเอาว่าเป็นว่า อ่า ครับพวกเราก็ปรึกษากัน ครับ ครับ อืม
ก็ ผู้ใดที่โชคหมานนำลูกนำหลานก็ให้คิดเอาเด้อพี่น้องก็ได้
เออครับอืม
ให้มาตุ้มมาซุมกันให้มาช่วยกัน ผู้ละ10ละ5มาก่อร่างสร้างตัวอาจว่าสิได้โชคใหญ่ต่อไปจั่งซี้นะ
ครับ ครับครับอืม
นั่นล่ะ แม่ก็มีเท่านี้ล่ะ
ครับเอาบัดนี้ก็
ให้โชคหมานซุคนเด้
FC
อลูกหลานก็ได้ลูกเต้า
ครับ ครับ
ให้ได้สร้างได้แปลงได้กินได้ทานร่วมกัน
FC อยากได้โชคได้ลาภเนาะครับเนาะ
ปู่ย่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เราก็เป็นผู้เฮ็ดให้เพิ่
ครับ
น การบวงสรวงเนาะก็
ครับ
คือเป็นบวงสรวงนี่ ถ้าบ่ครบก็บวงสรวงบ่ได้
ครับแม่นอยู่ครับ
จ้า โอ้ปู่ตำแรงขนาด <chuckles>
โอ้โฮผู้เพิ่นมาแฮงอนุโมทนาสาธุนะครับผม คุณภาษาอังกฤษ <laughs>
ปิงนี่ปิงลอยอยู่ในน้ำนี่เกี่ยวกันวนอยู่นั่น
ใส
ฝันบ่แม่
อ่านออก
แม่น
โอ้ยคือบ่เว้า
อันบ่ต้องเอาดอกสิบ่ฟัง
ขันจิราครับผมสวัสดีครับ
มันก็บ่ แต่ว่าบ่ได้จับผู้ใด แม่ยืนอยู่จั่งซั้น
น้องลำสวยดีครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
พ่อก็อยู่จั่งซี้บัดนี้ ปิงมาจี้
ครับพี่น้อง FC ครับตัวนี้เป็น
เป็น 8
ที่เลขธูปคุณยายเพิ่นเสี่ยงทายไว้เนาะพี่น้องนะเลขออกมาเป็น 948 948ครับพี่น้อง
คือหน้าคนนะครับ FC ครับแม่นบ่ครับ FC
เลขคุณแม่เพิ่นเสี่ยงทายไว้ก่อน
คนของกล่องครับ
จะมีเหตุการณ์แปลกๆ
ขอสาม
สวัสดีครับ
เกิดขึ้นเนาะครับเนาะ
ตัว
คุณยานีครับ
อันท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อหันให้ลูกให้หลานขอน้ำปู่น้ำ
พอดีน้องพิมพ์ สิลำต่อยนะครับเด้อแต่ว่าโทรศัพท์ยังบ่ว่างครับเปิดเพลงยังบ่ได้เนาะครับเนาะก็เลย สิให้น้องพิมพ์ลำต่อยอยู่ครับเพิ่นยังลำบ่ทันแล้วอยู่เพิ่น ยังงอนอยากลำอยู่หั่นน่ะ ครับ FC เอาเบิ่งตัวเลขไปก่อนครับแต่ว่าตัวเลขอยู่กระถางนี่849ครับ ใช่ละ โอ้นี่849เดี๋ยว FC ครับเดี๋ยวพอไว้สิให้เบิ่งตัวเลขนะครับเนาะ ข้าว ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ FC เห็นบ่ครับ84 948ครับ FC ครับเอา จดไว้นะครับเด้อเลขถูกมือนี้นะครับเนาะน้องพิมพ์ล่ำบวงสรวง อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับ FC ครับ948โอ้ยเลขงามงาม FC ครับ เลข4นี่พอสมัยมักคืออย่างครับ ตอนที่ไป จอมปลวกคดตายใส่นะครับ FC หลวงพ่อเพิ่นวานแป้งไปนะครับเนาะเห็นเลข4ชัดเจนเลย คลิปนั้นครับเลข4ชัดเจนด้วยข้างหน้านี่ถ้าบ่8ก็เป็น6ถ้าบ่6ก็เป็น5ครับ FC นะครับเนาะอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับตัวเดียวกัน9กับ6เอาหัวลงนะครับเนาะ FC เป็น94หรือว่า64ครับ FC แต่ว่า4อยู่ท้ายนะครับ FC ครับ4อยู่ท้ายครับผม ให้เป็น4อยู่ท้ายนะครับเด้อ แต่ว่าขั้น FC มัก4ทั้งหน้าก็เอา4ทั้งหน้านะครับเนาะ เอากลับไปกลับมานะครับล่างมั่งบนมั่งนะครับ FC ครับจับไปครับ อย่าให้พลาดครับ FC เมื่อกี้พอสวัยกะ ได้ไป ย่างไปเอาขากล้องครับก็เลยให้ FC เบิ่งหน้าคนอยู่นะครับว่าเหมือนหน้าคน ข้างก้อนนี่มา อยู่นี่ก็คือหน้าคนคือกันครับเป็นรูปเหมือนเนาะครับเนาะ บัดนี้รูปมันกระจางไปแล้วครับ FC จางไปแล้วครับ จดไว้แล้วเนาะครับ FC ครับจดทันเลยเนาะครับเนาะ คันจดบ่ทันก็แคปหน้าจอไปได้ครับเด้อ FC ครับ หนูกราน ขันสมบัติครับผม ปาทิตาบอกครับเนี่ยครับ สมัยอ่านบอกภาษาอังกฤษเนาะครับขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ
จ้า ไอ หนูยังบ่ได้โทรถามพ่อเลยจ้า เพิ่นว่าฮอดแล้วบ่จ้า อ๋อจ้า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  อ๋อค่ะ จ้า อ๋อ จ้า ค่ะ คันสงสัยของมาเพิ่นอาจจะโทรเข้ามาแม่จ้า เพราะว่ามีเพิ่นโทรเข้ามาแม่จ้า
อยากบวงสรวงใช่ไหมครับอาจารย์
ก็คิดไว้อยาก
ขอเบอร์โทรอาจารย์หน่อยค่ะ
ขอเบอร์โทรอาจารย์